อืมกายดีนะ วันนี้อยู่ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ อยู่กับผม <coughs> จะตายไหมวะกู
ตายเหอะ
เดี๋ยวกูดูช็อปแป๊บ
ตายฮะตายไปเลย
โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอ้ย Pixel กันนะเกม Pixel กัน
เออ เออ เออแต่ไมค์ครับมันก็ตบหรอกมันก็
นะอ่า ตอนนี้ก็มีเงินอยู่ยี่สิบเจ็ดบาทนะ คุณต้นหอมเหลือสามบาท โอเคได้นะครับ
อืม
นะ คุณต้นหอมก็
เอ๊ะ
โหลดมาแล้วครับ
อันนี้ครับทีนี้
นะครับ
อันนี้ด่านท้ายสุดเลยครับ
อุ้ย
ยังไม่เคยเล่นเลยถ่ายใหม่ปะ
ด่านเก่าโอ้โห
จำไม่ได้ละ
หมวด หมวด
ทีมครับทีมทีม
ทีมโอเค ทีม อืม คนละทีกูยังจำคำนั้นได้อยู่เลย คนละทีมมึงฆ่ากูตัดเพื่อน กูจำได้อยู่เลยนะ
<laughs>
ตอนยังไม่อัด ฮะ มึงเข้ามาใน
โอ้ยถ้าไม่เงิน
มึงมึงเข้ามา ถ้ามึงเข้าเซิร์ฟกูคนละทีมมึงฆ่ากู กูตัดเพื่อนเลย เข้ามาแล้ว
ผมอยากเก็บเงินอัปเดต ปืน คู่ใจของผม ปืนคู่ใจของผมอะเพียงแพงแพงแพง
เหมือนกันเลยนะฮะ ต้องรอดู
แต่ปืนนี้ไม่เหมือนกันนะ
เอ้ย ลองดูก่อน
เหมือนแค่ปลาหมึกเฉยๆเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว สองต่อห้า โอ้ คนละเซิร์ฟ กำนะฮะ อ่า แต่เราก็
เฮ้ยผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้อ่ะมันมันเล่นยังไงอ่ะ
ต้องเล่นให้ดีที่สุด อ้อ เปิดมาเออ
อุ๊ยจมน้ำอ้าว
เปิดมาเรา
กำลังบอกจมน้ำได้แม่งเฮ้ยตายเลย
เปิดมาเราซิลได้ก่อนนะ หนึ่งคน เออ
<laughs> ว่ายน้ำเล่นนับสนุกดีด่านนี้อือหือ
นี่เว้ย
กูไม่สู้เว้ย
นี่เว้ย
งูจมน้ำตายปะวะเนี่ย ว้าย
จมน้ำ จมน้ำตายด้วยครับ
ไม่เห็นงูครับงูงู
ไม่น่าจะนะ ไม่น่าจะนะ อุ้ย สู้มันเลย ป้อมคู่ใจ ฉันเลือกนาย ป้อมคู่ใจ
ตายเป็นไงล่ะ headshot ด้วย
นะ อ่า หลายครั้งแล้วนะที่เราไม่ได้จอยกันเนี่ย ไม่ได้จอยกันทุกทีเลย
อ้าว double kill ครับเป็นไงโคตรโหด
ตาย ผมนี่คิวเลย อุ้ย ขอบคุณนะค้างตอนนะ
triple kill ครับ
อือหือ
ผมดักมาหลอยป้อมลอยลอยฐานมาเลยครับโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
triple kill ครับผม headshot ด้วยเป็นไงโคตรจะโหดหล่อด้วย
อุ้ย ใครฆ่าเรา
โอ๊ยจบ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 
ได้ยินเสียงชัดเจนนะ
แม่งเอ้ย กูสาได้ที่หลอยแล้ว เฮ้ยกล่อง เก็บแล้วไม่ได้อะไรเอ้ยมาทำไม อ่า
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะมันจะไปไหน
ตกน้ำตายไหมเพื่อนตกน้ำตายไหมเพื่อนตกน้ำตายไหมเพื่อน กัดมันกัดมันงูพี่
นี่หนึ่ง
อืมไม่ตาย กูในน้ำทำไมไฟได้ไฟไม่ได้วะ
นี่
เอ้า
อยู่ในน้ำไฟไม่ดับครับ ถ้าเป็นไฟแบบคาถานะ แต่ถ้าเป็นไฟแบบปืนไฟดับ
ดับบ้านแกผมโดนปืนไฟยิงผมลงน้ำยังตายเลย ผมลงน้ำยังโดนไฟไหม้อยู่เลย
เอาเหรอ งั้นก็ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวเราต้อง
โอ้โหมันอยู่มาเต็มเลย
เดี๋ยวเราต้องดูนะฮะ เพราะว่าตรงนี้นี่ส่วนใหญ่จะมีคนมาหลอยเยอะนะฮะ
อ่ะโดนเฉย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
โดนเฉยอาค่าหกที่หนึ่งเป็นไงครับ
นี่ โอเค ฆ่าไปหนึ่ง
ไอ้ต้นกระบองเพชรที่ปีนได้นี่
อุ้ย ต้นกระบองเพชรอันนั้นเหยียบแล้วโดนตำครับ
ไม่เห็นโดนเลย
เหยียบไปเรื่อยๆดิ แล้วสังเกตที่ขีดของคุณ
ไม่เห็นโดนเลย
ไม่เห็นโดนแต่วิ่งออกแล้วใช่ไหม
โดนยิงพี่ นี่ไงไอ้เชี่ยนี่ยิงไอ้เชี่ยนี่ยิงเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยสไน
ไม่ ตั้งแล้วตั้งเลย
อุ้ยลื่นลื่นลื่นอุ้ยลื่นอ๋อตรงนี้ไม่ที่ลื่นนะอ๋อลื่น ลื่นมากโดนสโลด้วย
โอเค
เอ้ย
นะก็
ตรงนี้มันอ
เก๋ม
อ
นี้คุณต้นหอมก็โหลดมาแล้วฮะ
นี่คือป่า อ๋อไอ้กล่องนี้มันคือบอกว่าตรงนี้มันเขตป่านี่ไงป่า เป็นเป็นพืชสีเขียวเป็นป่า อืมสี
อ๋อจอยกันเหรอ
ครับ จะ
จอยกันได้เหรอ
ไม่เจอไม่เจอ จอยได้ฮะ แต่ไม่เจอ
ไอ้สีแดงเนี่ยก็คือ
คุยกับกูอย่างนี้เหรอไอ้
ความ ร้อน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 นะครับ เห็ดสดอันนี้ก็เป็นเห็ดเป็นพวกธรรมชาติเน่าเปื่อย อันนี้ก็ถุนยาเป็นน้ำแข็ง
นะโอเค ก็
อุ้ยหนูลื่นไหลลื่นไหลลื่นไหล
นะคุณโอมมาขัดกลางจังหวะก็ไม่เป็นไรนะ
อุ้ยแล้วทำอย่างนี้เรียงหล่อเนี่ย
เราให้อภัยกันได้
เหรอ
ครับ
จริงเลย
ครับ
คนน่าเชื่อถือ
คำผมน่าเชื่อถือได้อยู่แล้ว หมาผมยังช่วย
ช่วยเพิ่มซ้ำซ้ำเติม โอ้ย
เปล่า ช่วยให้แม่งโดนรถชนไง
โดย สองกุมหนึ่งเอาดิ หนึ่งรุมสองงานเนี้ยหนึ่งรุมสองก็แบบเอาใบหมัดงูกูกลับไปเลยกัดมันกัดมันไอ้แมวมึงอย่ามากัดกูเราเพื่อนกันนะแมวน้อย
ตั้งป้อมตั้งป้อม
แต่เจ้าของมึงไม่ใช่เพื่อนกู
เดี๋ยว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 
แย่งงูกัดตาย
อ้า ตั้งไม่ทันนะ
งูกัดตายมันไงโหดไหม
โอ้อะไรวะ
สองรุมหนึ่งกลายเป็นหนึ่งรุมสอง
เดี๋ยวเราตั้งป้อมหน้าฐานแม่งเลย
กัดมันงูจ๋า เย้งู
ยิง
triple kill ครับเป็นไง
ยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย
อีตุ๊ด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 ไป
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ครับผม ไม่
โอเคครับ
ไม่ เอา เอาอะไรอ่ะ
โอ้โหลื่น ไอตัวลื่น
What ผิดเหรอ
ตัวลื่น
โอ้
โอ้ตาย กำ
ไม่ไงไม่ไงอือหือ
โอเคฮะเดี๋ยวเราตามเพื่อนไป
ตาย
นั่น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 ตายไปหนึ่ง
เอ้า อะไรอ่ะ ฮิวแล้วทำไมมันตายอ่ะ โอ้ยหัวร้อนเลย
นะ
อ้าว
อ่าอุ้ย กูโดนเลยไม่น่ามองคุณโอมเลย
อือหือ
โธ่
อ้าไอ้ไอ้ตุ๊ด
เขาเรียกว่าโอมพาซวยฮะ
อีตุ๊ด อีตุ๊ดอีตุ๊ดอ้า
นี่นี่นี่ตั้งป้อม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 
อีตุ๊ด อีดอกอืม
ตั้งป้อมเออ นะเดี๋ยวเราตั้งป้อม
อืมมานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลย
โอ้โหป้อมพัง งานเข้าแล้วครับ
อุ้ย นี่ไงตัวที่ฆ่ากูตัวที่ฆ่าฆ่ากู กัดมันงูจ้าเรียบร้อยดีมาก
อุ้ยใครวะใครวะ
อ๋อ
เดี๋ยว
หิวแล้วสุดสดชื่น
อะไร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  อุ้ย อ่านะ แปลกมาก ทำไมยิงแล้วมันไม่โดน damage
หยอ มาแบบเหนือเมฆ
ทำไมมันจึงไม่โดน damage
อุ้ยลื่นอุ้ยฐานแม่งลื่นมากเลยนายฐานในลื่นมาก
โอเคฮะเดี๋ยว
สิบสองต่อห้าชนะว่ะงั้นกูไม่ออกละ คิดว่าจะแพ้จะออกเขาหน่อย ชนะครับยี่สิบห้าบวกด้วย คนรออย่างนี้แหละหยุดยุดผมหยุดผม
นะ
อ่าที่หนึ่งครับค่าเจ็ดค่าเจ็ดครับ
ของผมยศหนึ่งแล้วครับ ของผมยศหนึ่งแล้วครับ
ค่าเจ็ดไงค่าเจ็ด
อะไรไอตัวข้างคาว
ได้ห้าบาท ตอนนี้มีอยู่
ช่องคาวเอื้อ
ตอนนี้ผมมีอยู่ห้า
ใครฟะอือหือมันหลอย
โอ้โหอยากอยู่ฐานนั้นบ้างอือหือ ไม่แทงตาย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 แทงบ้าง
ทำไมเพื่อนเราไปซุ่มตรงนั้นเยอะจัง เฮ้ยนายเราซุ่มด้วยคน
โอ้ พื้นมันลื่นมากอยู่ยากมากเลยครับอุ้ยเอ้ยใครโดน damage แถวนี้ มันยิงงูกูอยู่นี่หว่า
นะเดี๋ยวเราตั้งแม่งกลางฐานแม่งเลยแล้วกัน อ่าดูดิมันจะไปเกิดไหน
ไอไอ ไอแม่สัตว์เลี้ยงบ้าบออ้า
นี่ เฮ้ยยิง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  เฮ้ยยิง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  ไม่ไม่
งูจ๋าตาย
ไม่
โอ้ปืนนี้อย่างแรงครับยิงไม่กี่นัดตายเลย
อ่า โอเคครับผมมีปืนแรงดันแก๊สก็พอช่วยเพื่อนได้อยู่ ยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ด
โอ้โดนไหลตูดครับ
เจ๋ง
headshot
เฮ้ย เย่ อ้าว
อืม
ยุติธรรมมากฮะ ถึงช่วงตัดสิน
เอ้า
เจ้าของเซิร์ฟออก
มันมีเจ้าของเซิร์ฟที่ไหนอะ
เอ้ยไม่ใช่ เซิร์ฟหลุด
อืม
ยุติธรรมมาก ก็ นะ บอกเลยว่า โคตรยุติธรรมเลย อุตส่าห์ชนะได้แล้ว
อืม โอ๊ย
นะ โอ้
อืม
อุตส่าห์ชนะได้แล้วเชียว
อือหือ ลุมมันมันลุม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 มันตายตายตาย
แต่ไม่เป็นไรฮะ
อ่ะตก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 คุณเลยตาย
ไม่เป็นไรฮะ เราจะจำไว้เป็นบทเรียนว่า ระวังเซิร์ฟหลุด
มึงจะทำยังไงอะฮะมีวิธีแก้ไหม
ไม่มี
เออนั่นจะวางระวังทำไมวะ โอ้โหฉลามนั่น
เดี๋ยวผมเล่นเซิร์ฟรถไฟดีกว่านี่
อยากไปหาฉลามครับตอนเนี้ย เนาะ
ไม่ให้ฉลามง่ำตูดอะ
เดี๋ยว
อยากทำซูชิฉลาม
เย้เป็นไงงูไปกัดมัน
คุณฆ่าได้กี่คนบ้างละ
เออ
แต่ที่รู้ๆผมนี่ฆ่าไม่ถึงสิบแมตตะกี้แมตตะกี้
เอ้า ไม่กดโดดไม่โดดวะ
เพราะคุณครับมันจะมีช่วงบั๊กด้วยกดกระโดด แต่มันไม่กระโดด ยิงยิงยิง
นี่นี่
อุ้ยเดี๋ยว
กัดมันงูพ่อ อย่ามากัดกูนะ อ้า เรียบร้อยหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
โอเคเดี๋ยวเราเด้งขึ้น
แตกหนึ่ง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  ไปไปไปสองบอโหงู double kill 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 เป็นไงล่ะงู double kill หรือว่า
ตั้งเลยตั้งเลย
ไม่ใช่งูธรรมดานี่มันงูอเมซอนเออตาย
อุ้ย เอ้า แล้วก็ยืนดูป้อมโดน โดนพัง ตรงนั้นมี หนึ่งตัว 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 ตายไปหนึ่ง
อุ้ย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  บอมให้ตายนี่หรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน ออกมาแซ่
ตอนนี้อยากที่อยากเก็บเงินอัพที่สุดคือปฐมพยาบาลเพิ่ม
เผย
ไม่ต้องหรอกปฐมพยาบาลอัพเยอะแล้วอืมอืมตาย
นี่
double kill
คิดว่าหนี หนีทันเหรอ
อ่ะ โดนอะไรกันวะ
เฮดช็อตด้วยนะฮะ เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นทันไหมฮะ
โอ้ยฮิวฮิวฮิวเรียบร้อยอ่า
ทันไหมครับคุณผู้ชม
โอ้โอเคเดี๋ยว เออ มึงยิงกูใช่ไหม
เอ้ย เราต้องเด้งให้สูงๆก่อนนะ
มาครับสิบเจ็ดต่อเจ็ดต่อสิบครับ
โอ้ กระโดดสูงกว่านี้อีก
winner
อ่านะ
เย้ ยี่สิบห้าบวกเหมือนเดิมครับ ยศจะอัพเป็นยศทองแล้ว
ผม
ค่าสิบสามครับคุณไอซ์
โอ้โห
ใครว่าหล่อจริง
จะโหดไปไหน
คะแนนห้าร้อยกว่า
ของของ ของกูเยอะกว่าแม่งแต่ กูเสือกฆ่าได้น้อยกว่าแม่ง ไม่ยุติธรรม
เพราะว่ามันอยู่ที่ฝีมือและหน้าตา
นี่ฮะ นี่ฮะ อื มึงพูดเหมือนมึงหลงตัวเองอ่ะ
ไปไปเลย อยู่กับใครบางคนฮะ
อ่า คุณเหรอ
อะไรผมพูดถึงใครบางคนไม่ได้พูดถึงตัวเองเลย
โอเคเดี๋ยวเราโดดไปก่อนนะ
เตะหักหลบเตะหักหลบ กัดมันหอมกัดมันหอมหอมกัดมัน
นี่เดี๋ยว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 ลงลงเอ๊ะ
งูกูกัดได้นะแต่กูโดนฆ่าต่อ
ไม่ทันนะฮะ
โอ้
อะไรวะ
มึงว่ายน้ำไม่เป็นเลยใช่ไหมชาตินี้เนี่ย
งูอ่ะ
อืมกูนี่แหละอืม
เอา ไปเรียนคอร์สสอนว่ายน้ำสิ
ตาย ในถึงตัวละครครับ
เอาเหรอ
อู้ว้าวว้าว
โอเคฮะ
หิวแป๊บ
เดี๋ยวเราจะไปกัน
โอ้ยโดนอะไรยิงวะอืม
โอเคฮะคุณผู้ชมก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะเป็นไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe นะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ย เดือดเดือดเดือดนี่ไง
บ๊ายบาย
ไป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 ต่อเลย
บ๊ายบาย
เร็ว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 สิวะเออดีมาก
บ๊ายบาย
มึงไปให้ที
บายสิสัตว์